เจ้ามืออย่าง Ethereum นะครับรายใหญ่ที่สุด สิบ ราย ถือ Ethereum นะครับมูลค่า สี่จุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์ทำลายสถิติสูงสุดในรอบ ห้า ปี และข่าวนี้นะครับก็จะ coming soon นะครับ London Hard Fork ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และราคาของ Ethereum ก็จะไปอย่างแน่นอน ฉะนั้นวันนี้เราต้องฟัง รายละเอียดหลังคลิปนี้กันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากวันนี้ Ethereum นะครับก็อาจจะถึง จุดเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากนักลงทุนเจ้ามือรายใหญ่ สิบ รายนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยในการถือครอง Ethereum มูลค่า สี่จุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์ทำลายสถิติสูงสุดในรอบ ห้า ปี มันเกิดอะไรขึ้น และในปรากฏการณ์ครั้งนี้เราอาจจะได้พบ กันนะครับ เรื่องของราคาของ Ethereum เนี่ยมีความรุนแรงในช่วงของ London Hard Fork ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นข้อมูลเกี่ยวกับ Settlement นะครับ ก็ เราเขาได้นำเสนอข่าวนี้นะครับว่า เจ้ามือ Ethereum เนี่ยรายใหญ่ที่สุด ของทั่วโลกนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Whale กำลังสะสม Ethereum อย่างต่อเนื่อง Settlement กล่าวว่ากระเป๋าเงินนะครับอย่าง Ethereum ที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้ถือครองโดยแพลตฟอร์มการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตนั้นนะครับ ถือครองโดย Ethereum ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านเหรียญนะครับในสัปดาห์นี้ ซึ่งทำลายสถิติสุดในรอบ ห้า ปีเลยทีเดียว ในขณะที่เขียนนะครับ อุปทานของ Ethereum ก็ยังมีการถือครองโดยเจ้ามือรายใหญ่ มีมูลค่าประมาณ สี่จุดแปดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ในขณะเดียวกันนะครับ แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนซื้อขาย สิบ อันดับแรกนะครับ ถือครอง Ethereum เพียงแค่ สี่จุดหกหก ล้าน Ethereum นะครับ มูลค่าประมาณ หนึ่งจุดหกเก้า หมื่นล้านดอลลาร์นะครับ ก็เรียกว่ารายใหญ่เนี่ยถือครองมากกว่ากระดาน Exchange อีกนะ ซึ่ง เป็นจุดที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่การเปิดตัว Ethereum ในปี สองพันสิบห้า นะครับ ในขณะที่ข่าวรายงานอยู่เนี้ยนะครับ ได้มีการเขียน Ethereum มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ และเพิ่มขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก CoinGecko ฉะนั้นการเคลื่อนไหวของราคาที่ผ่านมาทำให้ความเชื่อมั่นนะครับของชุมชน Ether นะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้น ฉะนั้นในข้อมูลการวิเคราะห์ของข่าวนะครับ ก็บอกนี้ว่าในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาราคา Ethereum นะครับ ได้กระโดดขึ้น สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ อย่างกระทันหัน ราคาของ Ethereum กำลังจะเป็นตลาดกระทิงหรือเปล่า เราก็ต้องสรุปอีกทีนะครับ แต่จากข้อมูลที่เขาดูเนี่ย ดูเหมือนว่าราคาจะเริ่มดูดีขึ้นนะนะครับ ราคาของ Ethereum แสดงให้เห็นความความเชื่อมั่นในเชิงบวก ตั้งแต่เดือนกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ฉะนั้นเมื่อพิจารณา ถึง Bitcoin บริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนกล่าวว่าเจ้ามือรายใหญ่ก็ได้ซื้อ Bitcoin สะสมอย่างมากด้วยเช่นกัน ฉะนั้น ในบทวิเคราะห์เขาบอกนี่นะครับว่าเจ้ามือนะครับ Bitcoin เนี่ยถือครองระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่น Bitcoin ยังคงสะสมต่อไปเรื่อยๆ นับตั้งแต่การดิ่งลงของราคาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ที่อยู่ address เหล่านี้ได้ซื้อ Bitcoin สะสมนะครับมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น Bitcoin ในช่วง ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมา และมีการเพิ่มขึ้นถึง สี่หมื่น Bitcoin ในเวลาเพียงแค่ สิบ วันที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลนี้มาจาก CoinGecko เผยว่า Bitcoin มีการซื้อขายตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่น สิบเอ็ดจุดแปดหก ดอลลาร์ และเพิ่มขึ้นเกือบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Daily Holding นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ แล้วเราสรุปยอดอีกที่นะครับ ตอนนี้เป็นยังไงแนวโน้มของ Ethereum ในอนาคตจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าตอนนี้ นักลงทุนรายใหญ่ก็สะสมทั้ง Bitcoin Ethereum อย่างมั่นมั่งคั่งนะครับ เตรียมหาจังหวะและเวลาโอกาสนะครับ ที่จะ เข้าไปฟันกำไรนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยมันดิ่งขึ้น สูงเลยนะครับ เหมือนกับเหวอันหนึ่งนะครับ และเมื่อเวลาอันหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาอันสมควรกลับมาก็จะดิ่งลง แบบเกือบ สี่สิบห้า องศาทันทีนะครับ ผมต้องบอกงี้นะครับว่าเกือบ สี่สิบห้า องศาทันทีนะครับ คือราคามันจะค่อยๆลดลงนะครับ และลดลงเร็ว ฉะนั้นเหตุการณ์ London Hard Fork ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะ น่าจะเป็นอีกตัวแปรหนึ่ง อันเนี้ย ยังเดาไม่ได้นะครับว่าเป็น London Hard Fork หรือไม่นะครับ แต่ว่าเราขอเดาไว้ก่อนนะครับว่าว่า นักลงทุนส่วนใหญ่สะสมใน Ethereum เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ จากที่ดูข่าวเนี่ย คือเขามีการสะสม จำนวนเหรียญ Ethereum มากกว่าบนแพลตฟอร์ม Exchange อีกนะครับ คือถ้าเกิดเขาเข้ามาเนี่ย ตอนนี้คงเข้ามาแล้วแหละนะครับ และเขาเข้ามาแล้วก็สร้างการทุบกำไรเมื่อไหร่นะครับ หรือการสร้างมูลค่าให้กำไรมันเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องรอให้ดี Ethereum ตอนนี้นะครับ ราคาก็จะถึงแค่ สองพัน กว่าดอลลาร์เท่านั้นเอง ลดจากเดือนพฤษภานะครับ มาจาก สี่พัน กว่า แต่ ต้องอย่าลืมนะครับ ข่าว London Hard Fork เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ สิงหา ฉะนั้น ผู้คนเนี่ยนะครับ หรือว่ากลุ่มพวกวาฬเนี่ย เขาก็ ค่อยสะสม Ethereum มาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วนะครับ จนมาถึงเดือนนี้โหเพิ่มอย่างมากจนมากกว่ากระดาน Exchange ท่านลองคิดดูว่า พวกวาฬเนี่ยนะครับหรือกลุ่มเนี้ยนักลงทุนรายใหญ่เนี่ย เขาจะมาทุบ ในตลาด London Hard Fork หรือไม่และราคา Ethereum จะขึ้นไปเท่าไหร่ฉะนั้นวันนี้นะครับเราให้ท่านผู้ชมทายกันดีกว่าเพียงแต่ว่ากดหนึ่งกับกดสองนะครับ ราคา Ethereum ครั้งนี้นะครับอยู่แค่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูก่อน สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ นะครับ ราคาตอนเดือนพฤษภา สี่พัน กว่าดอลลาร์นะครับขอประมาณนี้ไว้ สี่พัน กว่าดอลลาร์ฉะนั้น ถ้าเกิด London Hard Fork หนึ่งนะครับเชื่อว่า มันจะไปถึง สี่พัน ดอลลาร์ได้หรือไม่กดหนึ่งนะครับ และกดสองนะครับคือราคาไม่ไปถึง สี่พัน ดอลลาร์แน่นอนก็สามารถให้คอมเมนต์มาได้นะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพราะบางทีสิ่งที่ข่าวนำเสนอเนี่ยมันก็อาจเป็นสิ่งที่ผิดก็ได้นะครับมันอาจเป็นสิ่งที่ เป็นความน่าจะเป็นแต่ความน่าจะเป็นเนี่ยจากข้อมูลเนี่ย ก็อย่างที่เราเห็นนะมันก็น่าจะถูกถึง หกสิบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เมื่อไหร่หรือเวลาไหนเราก็ว่ากันอีกทีนะครับแต่นะครับจากข้อมูลอันนี้ก็น่าสนใจนะไม่ใช่เพียงแค่ Ethereum อย่างเดียว Bitcoin ก็มีการสะสมตัวมากขึ้นด้วยดังนั้นเราก็ต้องดูไปสองเหรียญด้วยกันถ้าเหรียญ Bitcoin เพิ่มด้วยนะครับแปลว่า Ethereum ก็จะเพิ่มนะครับดังนั้น Bitcoin เป็นตัวแม่นะครับฉะนั้นผมเชื่ออย่างนี้ว่า Bitcoin เนี่ย จะราคาอัพขึ้นไปอีกนะครับถึงแม้ว่าอัพไม่แรงนะครับแต่ราคา Bitcoin เนี่ยจะอัพขึ้นไปถึง ระดับหนึ่งนะครับจนกว่าวันที่สี่สิงหาจะเกิดขึ้นตอนนี้มันก็ใกล้แล้วเนาะว่ามันจะเข้าวันที่สี่สิงหาแล้วนะครับและมันจะใกล้ขึ้นมาแล้วที่จะมีการทุบราคา Ethereum มันก็เป็นไปได้เหมือนกันฉะนั้น สิ่งนี้นะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับเข้าออกให้เป็นนะครับอยู่ให้เป็น ซื้อระยะสั้นเก็บไม้ระยะสั้นนะครับ ก็ถ้าไม่มีเงินทุนพอนะครับก็อย่าหวังว่า จะไปสู้เอาชนะดอยได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณ ละโมบโลภมากก็คุณก็อาจจะแพ้ภัยตกดอยเลยก็ได้นะครับหรืออยู่บนดอยนะครับเงินของคุณอยู่บนดอย ไม่สามารถไปกว่าได้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันแล้วเราหวังว่าท่านผู้ชมจะสามารถ ที่จะ ติดตามอีก สี่ ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่ม โดยเฉพาะหลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้ กลุ่มนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นกลุ่มไว้พูดคุยกันนะครับ หาเพื่อนหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องหาอาจารย์หาที่ปรึกษาได้หมดเลย ก็เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะขอเข้ากลุ่ม นะครับ ให้ทักมาที่ Facebook นะครับ หรือเพจ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ นะครับ เพราะว่าในเพจเนี่ยอัปเดตดีที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า Ethereum จะ go to the moon to London Hard Fork ไปด้วยกันนะครับ และเราหวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ